สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิพาไปเก็บบรรยากาศของถนนครับ ถนนบ้านเนาะของประเทศไทยส่วนหนึ่งของอำเภออากาศอำนวยครับ และก็ส่วนหนึ่งของ อำเภอศรีสงคราม เป็นถนนเชื่อมจากอำเภออากาศอำนวยไปหาศรีสงครามครับ ถนนเส้นนี้ เก็บบรรยากาศ ยามฝนครับ เริ่มเข้าหน้าฝนเต็มโตครับ เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกลงมา ต้นไม้ต้นหญ้าก็เขียวครับ เขียวงามสบายตาครับ ขับรถไกลไปไกลมาก็ รู้สึกดีในการขับรถครับ ถ้าสภาพบรรยากาศเป็นแบบนี้ก็ดี มื้อนี้ อากาศกับฟ้าครึ้มๆครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมานี่ห่าใหญ่เลยครับ บางบ่อนก็น้ำห้งให้นาครับ ก็บ่เห็นว่าสิมีไผจูดบั้งไฟนะครับ ปีนี้ครับ แต่ว่าฝนก็ยังตกลงมาคือเก่า นั่นก็หมายความว่าพญาแถนนี่ครับ เพิ่นยังบ่ลืมหน้าที่เพิ่นนะครับ เพิ่นฮู้จักเวลาอยู่ครับ พอฮอดยามตกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดฝนตกลงมาครับ มีคนเท่านี้แล้วครับย้านเพิ่นว่าบ่เฮ็ด ฝนตกลงมาก็ไป คือกันก็ว่าไปเตือนเพิ่นนะครับ จูดบั้งไฟ จูดบั้งไฟขึ้นไปถวายเพิ่น เป็นความเชื่อแต่ว่าครับ แต่ปีนี้ก็บ่เห็นทางใดครับ ที่สิจูดบั้งไฟ อันนี้เป็นหนองครับ ห้วยหนองน้ำจั้นครับ เป็นถนนที่ผ่ากลางหนองเลยครับ เป็นหนองบัวครับ โอ้ ดอกบัว ขาวอักล่างงามงามครับ ที่เห็นว่าเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับนี่ครับสองฟากฝั่งเลย นั่นก็หมายความว่าถนนเส้นนี้เนี่ยครับ สร้างผ่าหนองนี้ ลุยน้ำไปเลยครับ ถนนเส้นนี้ บ้านหนองตาใกล้ ตาใกล้นะครับ นอนนาคาราโอเกะบ่อนเพิ่นมาเลี้ยง บ่อนเพิ่นมาร้องเพลงกันครับ มาร้องเพลงมา จะได้ละ พูดคุย พบปะสังสรรค์กับผู้สาวที่ เพิ่นให้บริการ ยกเครื่องดื่มมาล่ะครับ บ่ว่าหยังเนาะครับ เป็นสีเขียวเบิดยามนี้ต้นไม้ ใหญ่ๆหญ้าหรือว่าข้าวอยู่ในนาครับ เขียวงามครับ เขียวๆแนวนี้ก็ เฮ็ดให้อยาก ลงไปเล็มจักหน่อยครับ ลองจินตนาการตัวเองว่าเป็น สัตว์กินหญ้านะครับ เห็นเขียวๆแนวนี้นี่คือสิมักครับ สัตว์กินหญ้านี่ก็บ่ได้หมายความว่าแต่งัวแต่ควายนะครับ แต่ว่าคนเฮาคำได้ว่าสัตว์กินหญ้าแล้วก็ มักสิหมายถึงว่างัวควายเนาะครับ ทั้งที่ในความจริงแล้วสัตว์กินหญ้านี่โอ้มีหลายประเภทนะครับ งัวควาย กวางฟาน แม้แต่กระต่ายนี่ก็ยังกินหญ้านะครับ โอ้ควายครับ ควาย หลายสิบตัวเลยครับอยู่เลี้ยงอยู่ทุ่งนี่ แนวนี้แหละครับบรรยากาศยามฝนเฮา มีหญ้าขึ้นมา งัวควายก็อิ่มมีพี่มั่นครับยามนี้ อันนี้เป็นหนองครับเพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่เพิ่นขุดลอกหรือเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นนี่แหละครับว่าง กายมาแต่โดนแล้วละ เห็นรถแมคโครนี่ครับหลายๆคันมาจกอยู่นี่ ทางหน้าเฮานี่เป็นบ้านนาน้อยครับ บ้านนาน้อย นาน้อยนี่สิขึ้นอยู่กับ อากาศ อ๋อเว้าผิดครับศรีสงครามครับ เลยบ้านนาน้อยไปแล้วก็สิเป็น จังหวัดสกลนครครับ ศรีสงครามนี่ขึ้นกับนครพนม บ้านนาน้อยอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ บรรยากาศก็มืดครึ้ม ครึ้มฝนแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตาฝนบ่ตกดอก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตกลงมาห่าใหญ่แล้ว ถนนระหว่างหมู่บ้านนี่ก็ยังดีๆอยู่ครับ บางบ่อนเพิ่นก็ซ่อมกระแปลงเนี่ยล่ะ คือบ่อนนี้นี่ยังงามอยู่ ยังบ่มีบ่อน เพบ่อนพังครับ วัดป่าอัมพวันครับ โอ้บรรยากาศในถนนก็เข้าท่าครับ รถเพิ่นแก่มักปาล์มไปขาย ช่วงนี้นี่น่าสิเป็นช่วงต่ำครับ พื้นที่ต่ำฝนตกมาแล้วก็มีน้ำห้งแล้วครับ ตั้งแต่ผ่านมานี่ก็ยังบ่เห็นว่าบ่อนใดมีเป็นป่าธรรมชาติเนาะครับนะ ส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นป่าที่มนุษย์สร้างขึ้นครับป่ายางแน่นะครับทางขวามือเฮานี่ ก็บ่ติแหล้วครับเป็นป่าหยังก็เดะป่าหยังมันก็คือสิมีความสามารถในการ ดูดดึงฝนลงมาคือกันครับ สิแปลกกันแน่ก็ คือถ้าเป็นป่าที่มนุษย์สร้างนี่ก็ทางใต้มันสิบ่มีต้นไม้น้อยอยู่ครับ พื้นดินมันก็สิแห้งสิแล้งแน่ เบิ่งไปนำกันครับบรรยากาศบ้านเฮา บางบ่อนเพิ่นก็มีปลูกปาล์มครับปลูกปาล์มแซมนาข้าวเพิ่น เห็นต้นไม้นี่ก็สิอยู่เฉพาะข้างทางครับ ต้นบักสำสาบักนามแท่ง ถนนบนนี้มีรอยแตกเขิบหน่อยหนึ่งครับ โอ้นี่เด้ครับป่าธรรมชาติที่เราถามหานี่ครับซ้ายมือเฮาแต่ก็เป็นดอนน้อยๆครับเป็นหย่อม ซ้ำบ่นำก็ถูกไฟไหม้ซ้ำครับ คือข้างๆนี่เป็นป่ายูคาเพิ่นปลูกไว้นำ ไฟมันก็ลามเข้าป่าครับ เห็นเป็นแถวเป็นแนวอยู่หั่นก็ แน่ๆล่ะครับเป็นป่ายางพาราครับ เบิ่งไปแล้วก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะบ่ตีกันละ สำคัญมันก็คือมันเฮ็ดให้มีรายได้ครับพี่น้องบ้านเฮาปลูกเป็นเกษตรกรแล้วก็เฮ็ดเกี่ยวกับมันกรีดออกมาไปขายเอาเงินสร้างรายได้ ให้ตัวเองแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศครับ ส่วนที่ว่าบุกเบิกป่ามาสร้างมาปลูกนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่น้อยแล้วล่ะครับ เพราะว่าการบุกเบิกป่านี่ทางนี้มันก็บุกเบิกมาแต่โดนแล้วคือ กันก็ว่ามันสิแปลนมาแต่โดนแล้วครับ ที่ปลูกนี้ก็ส่วนหลายแล้วก็สิเป็นเอาไร่เอานาหั่นล่ะมาปลูกยางก็ได้ สภาพถนนยังใช้ได้ครับ แต่ว่าขี่ไปแล้วก็สัมผัสได้ถึงว่ามันเริ่มชำรุดครับ เพราะว่าเสียงยางของเฮาบดกับถนนนะครับมันสิเสียงดัง ดังหลายกว่าถนนที่เฮ็ดใหม่ครับ ความขรุขระของถนนพื้นผิวถนนมันหลายนะครับก็เลยเฮ็ดให้เกิดเสียงดัง โอ้ปานเข้ามาในป่าแล้วครับบ่นี่ครับแนมบ่เห็นบ่ซอดเลย บางส่วนก็มีลอกครับ ผิวถนนแล้วก็มีแตกลายแหงแตกเขิบ แต่ว่าสีนี่เนาะครับเนาะคือสิทาไปหลายเทื่อแล้วครับเห็นบ่อนหนึ่งลอกไปแล้ว อีกบ่อนหนึ่งยังปรากฏอยู่นะครับ ผลจากช่วงที่มีไหล่ทางเป็นป่าคุ้มแล้วก็ ออกมาก็สิเจอทุ่งนาครับ แถวนี้เพื่อนหากกระว่านครับ เบิ่งเด้อครับเบิ่งในกันครับ เพื่อนหากระว่านเข้าหากระเขียวขึ้นมาจังน้อยทางนี้ หว่านสดๆเลยครับ ยังเป็นแปลนอยู่ ครับสังเกตวันนี้ครับป่าธรรมชาติครับป่าซาด ธรรมชาติต้นไม้สื่อซาดครับบ้านเฮาฮ้องว่าซาด ภาคกลางฮ้องว่าพวงครับ ผลจากฝนเมื่อคืนนี่แหละครับ บ่อนใดเป็นพื้นที่ต่ำเก็บน้ำได้ดีน้ำก็ห้องอยู่ครับตอนนี้สังเกตได้ครับ แนมไปทางใดก็มีแต่สีเขียวครับยามนี้ครับรถนี่ก็โอ้รู้สึกว่า ดีครับรู้สึกดี คำที่บอกว่ามีความสุขกับเว้าได้อยู่ครับ สำหรับผู้บางคนนะครับ มีความสุขในการขับรถครับ อันนี้ก็เข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ บ้านข่า บ้านข่านี่น่าจะเป็นอำเภอนาว่า บ้านข่าอีหลีเพิ่นอยู่ทางซ้ายมือครับ โอ้ถนนเพิ่นเฮ็ดใหม่ครับบ่นี่ ช่วงบ้านข่าเนี่ยครับ ตอนหลายเดือนที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีกายพุ่นละ ไปปลายปี ขี่กายไปกายมาอยู่นี่ยังเห็นเป็นถนนคู่ๆค่าๆอยู่ครับ แต่มาฮอดตอนนี้แล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วครับ เรียบเนียนครับบัดนี้ ครับขี่ก็สบายใจครับ สะดวกสบาย ซ้ายมือเรานี้เป็นโรงเรียน บ้านขาพิทยาคมครับเป็นโรงเรียนมัธยมเพิ่น มาบอนนี้ก็เป็นหนองใหญ่อีกนะครับ อาจจะบ่เห็นกันเนาะครับเบิ่งครับ เป็นหนองกว้างใหญ่ครับ ครับประมาณด้วยสายตาแล้วก็หลายพันไร่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นทุ่งนา ฝั่งหนึ่งนี้แต่ก่อนก็คิดว่าน่าจะเป็นหนองคือกันนี่แหละครับแต่ว่าเป็นส่วนที่ ถ้ายามน้ำมานะมันจังสิเป็นหนองครับ แต่เพิ่นก็สร้างถนนกันไว้เลยครับบัดนี้ คำบอกขึ้นอย่างไรครับขับรถไปถนนแนวนี้สภาพบรรยากาศแบบนี้อากาศแบบนี้อีกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เข้าท่าครับ พอขี่รถเล่นอยู่ แล้วก็เข้าสู่ช่วงที่ยังเป็นถนนเก่าอยู่ครับวันนี้ เก่านี้หมายถึงว่ายังอยู่ในสภาพดีครับแต่ว่าสร้างมาอย่างนานแน่จักหน่อยละ ก็แนวนี้แหละเนาะครับเนาะ บ้านเฮาหั่นนะ ส่วนหลายแล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดนาครับ ยามนี้ก็ยามไร่ยามนาละ บางคนก็ตกกะดำนาบางคนก็หว่านเอาครับ เขียวแล้วก็มีหากระป้งก็มีครับ นอกจากไร่จากนาแล้วก็ปลูกเสริมเทิงคะนาก็มีต้นยูคาเลยล่ะครับ ที่เฮาแนมเห็นเป็นทิวเป็นแถวอยู่นี้ ฝั่งนี้ครับคือกันกับว่าเพิ่น ปรับปรุงหนองน้ำครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงงานครับโรงงานเคยเป็นโรงงานหรือคู่มื้อนี้ก็ยังเปิดใช้งานอยู่กับบ่จักครับ แต่ว่าคือบ่เห็นมีคนเข้าออกนะกลายมาแต่ละเทื่อก็ได้ บ้านดอนแดงครับ เข้าเขตอำเภอศรีสงครามแล้วครับตำบลท่าบ่ออำเภอศรีสงครามครับ สภาพถนนผิวหน้าก็เริ่มลอกได้แล้วครับ ผิวหน้าขรุขระแล้ว แต่ว่ายังบ่มีเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เป็นแตกระแหงก็ยังบ่มี โอ้ต้นสำสาต้นนี้ครับใหญ่ขนาดจากฝั่งนี้ข้ามไปอีกฮอดฝั่งหนึ่งครับงามัน บนนี้ประสานกันเลยครับ โหมบักสำสา เนี่ยครับวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งของชาวบ้านเฮาครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หญ้าอยู่ในบ้านมันมีหลายก็ให้มันเล็มอยู่ในบ้านนี่แหละครับก่อนจะเอาออกไปนอกบ้านก็เดี เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งครับของผู้เลี้ยง ถ้าบ่คิดถึงว่าเวลามันกินแล้วมันสิขี้ออกมานะครับ พอพ้นบ้านออกมาแล้วก็เป็นทุ่งนาคือเก่าครับ ทุ่งนา ลองสังเกตเบิ่งนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนสูงหลายเติบครับ สังเกตด้วยสายตาครับผมแนมเบิ่งอยู่ไหลทางไหลถนนตอนนี้ประมาณจัก5 เมตรพุ่นล่ะครับ สูงขึ้นมาจากพื้นดินของทุ่งนานะครับ ที่เฮ็ดสูงแบบนี้มันก็หมายความว่านะครับยามน้ำมาเนาะครับแถวนี้นี่ ฝนตกหลายนะน้ำมาโฮมกันแถวนี้ น้ำสิท่วมครับ ท่วมพื้นที่บ่อนเพิ่นเฮ็ดนานี้เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องหว่านครับ หว่าน ให้ข้าวมันยาวขึ้นมาจักหน่อยน้ำฝนมาก็มันก็สิสูงขึ้นไปตามน้ำครับ แต่ว่าพืชเนาะครับมันก็มีขีดจำกัดของมันบางเทื่อน้ำมาหลายมันก็ท่วมนั้น ตายหั่นล่ะครับ คิดว่าครับเพิ่นก็ บ่ได้หวังว่าสิได้คุปีดอกครับเฮ็ดไปนี่ก็ได้เพราะว่าบางปีเนี่ยมันก็ต้องท่วมของมันอยู่แล้ว ท่วมแล้วก็ได้เงินชดเชยจังซี่นะครับโอ้บ่นี้เขียวงามขนาด หว่านก้อนหมู่ครับแถวนี้ เห็นบ่นี้ละเขียวครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งทางนี้ ยังไถอยู่ครับ ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง อันนี้คือจะเป็นหน้าฮ้างครับแถวนี้เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไถบ่ได้หว่านหยังครับ แต่ว่ายังเห็นต่อสร้างเข้านะครับ คือเพิ่นสิเฮ็ดหน้าปังตอนยามแลงครับ ลักษณะนี้ ทางหน้าเฮานี่ก็เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งครับ บ้านท่าบ่อ ท่าบ่อศรีสงครามครับท่าบ่อนี่มันมีหลายท่าบ่อนะครับ บ้านทางภาคอีสานนี่หลายๆบ้านกับบ้านคือกันครับ บ้านดอนแดงจังซี่บ่จักว่ามีจัก10บ่ดอนแดงครับ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าบ่อครับขวามือเฮากลายมาเมื่อกี้นี้อันนี้เป็นตัวบ้านเพิ่นครับบ้านท่าบ่อ บ้านดอนแดง บ่รู้จัก10ดอนแดงแล้วครับในเขตภาคอีสานนี้ บ้านเนินนั่นบ้านเนินนี่น้องนั่นน้องนี่คือบ้านมันซ้ำกันหลายๆบ้านนะครับ ถนนว่อนบ้านท่าบ่อเนี่ยครับ เริ่มสิชำรุดทรุดโทรมครับ ผิวหน้าลอกแล้วก็มีรอยแตกแยกระแหง เป็นห้อยใหญ่แท้นะครับ เป็นคือกับห้อยรถ10 ล้อทาง ถนนมิตรภาพแถวขอนแก่นนั่นแหละครับ รถกายไปกายมาดูหลายเป็นห้อยเลิกลงไปเป็นโซ่บ้านเฮาก็ได้ อำเภอศรีสงคราม6 กิโลเมตรครับ นี่แหละครับตัวอย่างของเพิ่นที่เพิ่นวางแผนไว้ก็คือเพิ่น หว่านข้าวก่อนน้ำสิมาครับทางซ้ายมือเฮาข้าวเขียวแล้ว แถวนี้ก็เป็นป่ายูคาครับ น้ำท่วมดีนัก เอายูคามาลงซะเลยครับ ท่วมรถคำมันได้ใหญ่แล้วครับบ่มีตายครับต้นยูคานี่ ท่วมเดือน2 เดือน3 เดือนนี่ครับ แต่ว่ามันก็เป็นไปตามสภาพของมันนั่นแหละครับน้ำท่วมหลายมันก็บ่ยังใหญ่อยากโตปานใดยูคาก็เด้ ครับ แถวนี้นี่เวลาน้ำมาครับ นี่ครับเฮาบ่สังเกตเห็นว่า เพิ่นปลูกข้าวเนาะครับเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ปลูก คือแต่ละปีแต่ละปี ที่ผ่านมาเนี่ยครับผมผ่านมาทางนี้ก็คือ น้ำสิท่วมจนมิดเลยครับแถวนี้ จนลิบต้นไม้บางต้นนะครับอย่างต้นไผ่ที่อยู่ในแอ่นกลางทุ่งนาจากสิแนมเห็นแต่ปลายต้นไผ่ครับ สาเหตุที่บอกว่าเพิ่นบางปีเพิ่นก็หวังบางปีเพิ่นก็บ่หวังกันแนวนี้แหละครับปีน้ำดี ดีหลายโพดกระท่วม เพิ่นก็บ่ได้เข้าเพิ่นครับ ปีน้ำน้อยพุ่นล่ะครับแถวนี้จะสิได้กินข้าว แต่ว่าเพิ่นก็คือสิบ่ได้มาหวังหน้าทุ่งนี้อย่างเดียวนะครับเพิ่นอาจสิมีหลายๆทุ่ง เฮ็ดไว้กินข้าวแน่นอน ได้แน่ๆว่าเถาะทุ่งนะครับ นี่ครับส่วนที่บอกนะครับ ต้นไผ่ที่อยู่ข้างทางเนี่ยนะครับเวลาน้ำมาเนี่ยครับ เห็นแต่ปลายมันครับเห็นแต่ยอดเห็นแต่ลำมัน คือถึงว่าน้ำมันสูงส่ำใดครับ คือส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่สูงที่สุดของถนนครับถ้าเทียบกับพื้นดินเก่ามัน ให้กะประมาณด้วยสายตาเนาะครับ ประมาณ 6-7 เมตรครับทางนี้ เบิ่งหลักเสาไฟฟ้านะครับ ประมาณกายครึ่งต้นเสาไฟฟ้าครับความสูงของถนน ถนนบ่อนนี้บ่อยากดีปานใดครับมีบ่อนตาบครับ หลายๆบ่อนหลายๆบ่อนก็เป็นหลุมครับถึงขั้นเป็นหลุมเลย นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรครับ บรรทุกต้นยูคาครับ ไปขาย ศรีสงคราม2 กิโลเมตรครับ ข้ามสะพานนี้ไปครับ บ่แน่ใจว่านี้ห้วยหยังนะครับ เริ่มเข้าตัวเมืองศรีสงครามแล้วครับทางหน้าเฮานี้ก็สิแม่นละ บ่อนไฟแดงกระพริบอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบลงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ